สวัสดีครับ นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวิธีการขายสินค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ Lazada Shopee นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมา นำเสนอวิธีการในการลงสินค้านะครับ ลงยังไงให้ มันมีการเข้าถึงที่มันมีประสิทธิภาพนะครับ บางครั้งบางทีเนี่ยเวลาเราลงสินค้าไปนะครับ search หาสินค้าตัวเองไม่เจอก็ยังมีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเหตุการณ์มันเป็นแบบเนี้ยแล้วลูกค้าเขาจะหาสินค้าเราเจอได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีวิธีการที่ถูกต้องนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีสินค้าที่ได้มาจากบริษัทเนี่ยหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวจะลงแบบจริงๆจังๆนะครับให้ดูเลยนะครับว่า เราจะลงยังไงให้มันได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มนะครับบนแพลตฟอร์ม Lazada นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า Lazada Seller Center นะครับผมโอเคอันดับแรกเลยนะครับ ขออนุญาตปิดชื่อร้านแล้วก็อันนี้ไปก่อนนะครับอายนะครับเขินโอเค มาที่สินค้านะครับ กดลูกศรชี้ลงนะครับแล้วก็มาที่เพิ่มสินค้า ปึ๊บ อ่าเพิ่มสินค้านะครับจากนั้นผมมีรูปมี ข้อข้อความมีข้อมูลนะครับที่เตรียมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มลงพร้อมกันเลยนะครับให้สังเกตเวลาสินค้าเราเนี่ย มันจะได้คะแนนเยอะหรือน้อยเนี่ยให้ดูที่มุมขวา ตรงนี้นะครับคะแนนของผลิตภัณฑ์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับมาอัปโหลดรูปภาพก่อน อัปโหลดนะครับ รูปภาพตรงปกนะครับอขอให้เป็นอย่างน้อยสามรูปภาพขึ้นไปนะครับ โอเคมีแก้วปั่นนะครับโอเค อันนี้อ่าอันนี้คือภาพปกนะครับกดเปิด อัปโหลดมาละหนึ่งภาพนะครับ ผมจะอัปโหลดเพิ่มอีก สองภาพนะครับจริงๆเรากดอัปโหลดทีเดียวเลยก็ได้นะครับ กดนะครับเสร็จแล้วกด Ctrl ค้างไว้นะครับ อ่าเลือกเสร็จแล้วกดเปิด โอเค เมื่อเราได้ภาพปกมาแล้วนะครับต่อไปมาดูที่ชื่อสินค้าครับ วิธีการวางชื่อสินค้านะครับให้มัน ให้ เอ ไอ ของ ของแพลตฟอร์มพวกนี้มันจับเนี่ยเราต้องวางเป็นคำนะครับ อันนี้ขออนุญาตพักหน้าจอลงนะครับ สินค้าตัวนี้เป็นแก้วปั่นซึ่งน่าจะ ตกตกรุ่นตกอันนี้ไปแล้วนะครับ โอเคมาที่ Text นะครับ ผมมีชื่อสินค้าที่เตรียมมาแล้วนะครับอ่ากดคลุมดำ คอนโทรล C นะครับ มุมดำ จากนั้นนะครับมานะครับสังเกตดูนะครับมันจะมีชื่อสินค้าแนะนำให้เป็นชื่อภาษาไทยชื่อภาษาอังกฤษนะครับเสร็จแล้วสเปคหรือคุณสมบัติที่มันจำเป็นนะพยายามใส่ลงไปในสินค้านะครับ Command C Command V โอเคนะครับแก้วปั่นอัตโนมัติ แก้วน้ำอัตโนมัติ Auto Spring แก้วปั่นพกพาขนาดสามร้อยห้าสิบนะครับโอเคผมจะใส่ keyword คำกลางๆลงไปอีกเพิ่มอีกนะครับเป็นคำว่าแก้ว นะครับ เสร็จแล้วเป็น แก้ว ปั่น โอเค ทุกคนสังเกตดูนะครับแก้วปั่นอัตโนมัติอันเนี้ย คือคอมพิวเตอร์หรือว่า เอ ไอ เนี่ยมันมองเป็นหนึ่งคำนะครับซึ่งมันจะนำไปเป็น keyword ในการ เวลาลูกค้าค้นหาสินค้านะครับ แก้วปั่นอัตโนมัติแก้วน้ำอัตโนมัติเห็นไหมครับบางคนเวลาเขา search หาสินค้าเนี่ย บางคนอาจจะ search คำว่าแก้วน้ำบางบางคนอาจจะ search คำว่าแก้วปั่นนะครับ โอเคจากนั้นแก้วปั่นพกพานะครับแก้วปั่นไฟฟ้า แก้วปั่นอัตโนมัติ อันนี้รู้สึกว่าจะซ้ำนะครับ โอเค ผมเอาเป็นแก้วปั่น แก้วปั่นใส่ถ่าน โอเค จริงๆมันจะมีเครื่องมือในการวิเคราะห์ keyword นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะลงให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องเครื่องมือเนี่ยเดี๋ยวจะมาสอนในคลิปต่อไปนะครับ แก้วปั่นใส่ถ่านแก้วแก้วปั่นโอเคจากนั้นนะครับ หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ที่เขาแนะนำมาก็เลือกไปเลยไปเลยนะครับ เครื่องครัวแก้วน้ำนะครับ แก้วที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ต่อไปอ่ะตอนนี้คะแนนของผลิตภัณฑ์ขึ้นละนะครับต่ำนะครับจากนั้นวิดีโอเตรียมไว้เลยนะครับอะไรที่เขาให้เราใส่เนี่ยพยายามใส่ไปให้ครบนะครับ วิธีการอัปโหลดวิดีโอนะครับมาที่ Media Center นะครับ จากนั้นมาที่แถบ อัปโหลดด้านบนนะครับ ปึ๊บ มาที่แถบอัปโหลดจากนั้นมาที่ Create New นะครับ กดลูกศรชี้ขึ้นนะครับเพื่อไปดึงวิดีโอมาก่อนนะครับ อันนี้คือวิดีโอที่ผมเตรียมไว้ จากนั้นก็ใส่ชื่อนะครับ แก้ว น้ำ โอเคจากนั้นอัปโหลดภาพหน้าปกของวิดีโอนะครับ อัปโหลดอขอเป็นภาพตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ จากนั้นกด รอให้มันอัปโหลดเสร็จก่อนนะครับเสร็จแล้วค่อยกดดัน อ่ายังไม่เต็มนะครับ โอเค จากนั้นกด done นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ วิดีโอมันถึงจะขึ้นนะครับ ก็กากบาทหน้านี้ทิ้งไปก่อนนะครับ กากบาททิ้งไปก่อน โอเค จากนั้นนะครับ วิดีโอเตรียมไว้ละ จากนั้นมาที่ show more นะครับ show more คือการใส่รูปภาพตู้โชว์นะครับ แนะนำให้เป็นหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ โอเค กดอัปโหลดนะครับ รูปภาพตู้โชว์นะครับ ควรที่จะเป็นภาพที่มีพื้นหลังสีขาว เสร็จแล้วมีตัวสินค้าอยู่ตรงกลางนะครับ โอเค กดนะครับจากนั้นมาดูข้อมูลจำเพาะ ตรงนี้นะครับเป็น keyword สำคัญยี่ห้อมีแบรนด์ไหม ถ้ามีแบรนด์เนี่ยจะดีมากนะครับ เวลา ลูกค้า search หาเนี่ยเราก็ search หาจากแบรนด์ได้เลยนะครับ ไม่มีแบรนด์ก็ no brand ไปก่อน โอเค จากนั้นวัดวัสดุของแก้วนะครับ เป็นชนิดพลาสติกนะครับ multi-pack หมายถึงในในเซตสินค้าเนี่ยมันมีกี่ชิ้นนะครับ ผมใส่เป็นหนึ่งนะครับ สไตล์นะครับ ก็เลือกเอาที่มันเข้ากับสินค้าเรานะครับ ร่วมสมัยรุ่นนะครับรุ่นผมจะใส่ตัวนี้เลยนะครับ แก้วน้ำอัตโนมัติ โอเค รุ่น โอเค ขนาดของแก้วนะครับ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ประเภทของแก้วชนิดพิเศษ ใส่เป็นเซตแก้วน้ำแล้วกันนะครับ โอเค จากนั้นนะครับมาที่ข้อมูลราคานะครับ เราควรที่จะตั้งราคาเนี่ยให้ให้เป็นราคาสูงไว้ก่อน แล้วค่อยมากดลดทีหลังนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้เดี๋ยวผมจะตั้งราคาเป็น สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็คือมันมีการสืบราคามามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าแก้วตัวเนี้ยใน Lazada เนี่ยขายประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทนะครับ อ่าเจ็ดที่ต่ำสุดเนี่ยเจ็ดสิบกว่าบาทก็มีนะครับ แต่ว่าเวลาบางทีลูกค้าค้นหาแล้วเขาเขาไม่ได้เจออันละเจ็ดสิบกว่าบาท เขาเจออันที่ร้อยกว่านะครับ มันก็เป็นผลพลอยได้ของของเรานะครับ ราคาพิเศษนะครับจะขายที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับจำนวนสต็อกเรามีเท่าไหร่ใส่ไปนะครับ นี้คือมันเป็นสินค้าทางบริษัทมันเหลือนะครับ ก็จะเอามาลงขายเพื่อเคลียร์สต็อกนะครับ จากนั้นนะครับอ่าโอเค เอส เค ยู นะครับ เอส เค ยู เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงถึงรหัสสินค้านั้นๆนะครับ โอเค ผมขอใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ เอส เค ยู อ่าขีดคั่นไว้ก่อนโอเคนำไปใช้กับทั้งหมดโอเคนะครับ ดึงมาข้างล่างแล้วจากนั้นนะครับ เป็นคำอธิบายนะครับ คำอธิบาย รู้สึกว่ามันจะต้อง มากกว่า สามร้อยตัวอักษรนะครับอันนี้ผมเตรียมมาแล้วเนาะ Command V โอเค แก้วปั่นอัตโนมัติ แก้วปั่นไฟฟ้า โอเค อันนี้มันซ้ำนะครับ อ่า รายละเอียดของสินค้านะครับ จัดบรรทัดนะครับ ขนาด ขนาดนะครับ ใช้ถ่านนะครับ จริงๆการลงรายละเอียดของสินค้าเนี่ยนะครับเราพยายามลงให้มันครบนะครับ การขายแบบเนี้ยถึงแม้ว่าบางทีเราไม่ได้เข้ามาดูร้านนะครับถ้าเราลงรายละเอียดครบเนี่ย ตัวตัวเพจตัวการขายเนี่ยมันมันน่าจะปิดการขายด้วยตัวของมันเองนะครับอย่างบางทีลูกค้าก็ถามนะครับเขาสงสัยอะไรเขาก็จะถามนะครับแต่ถ้าลง แต่ทางที่ดีนะครับก็ลงให้มันครบถ้วนให้หมดก่อนนะครับ มีส่วนผสมมีวัสดุมีอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของเรานะครับ โอเคจากนั้นคุณสมบัติ โอเค ผมจะแยกมาอีกหนึ่งบรรทัดนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงคำอธิบายนะครับต้องใส่ รูปภาพเพิ่มเติมนะครับ อย่างน้อยผมใส่ไปสองรูปนะครับสองรูปนะครับ เป็นวิธีการใช้ อ่า โอเคประมาณนี้ ปึ๊บ โอเคตอนนี้คะแนนขึ้นมาละเป็นขนาดกลางนะครับ เลื่อนลงมาครับ ใส่วิธีการจัดส่ง มีประกันไหมครับ ไม่มีประกันนะครับ ไม่มีนะครับ โอเคน้ำหนัก น้ำหนักควรที่จะเป็นน้ำหนักรวมกล่องแล้วนะครับที่ก่อนจะส่งให้กับลูกค้านะครับแต่นี้ผมใส่เป็นโดยรวมไว้ก่อนนะครับ ศูนย์จุดห้า อ่าความกว้างความยาวนะครับ ปึ๊บ โอเค จากนั้นโอเคตอนนี้สินค้าขึ้นมายอดเยี่ยมละนะครับแต่มันยังค้างวิดีโอนะครับที่ลงไว้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราก็กลับขึ้นไปนะครับ กลับขึ้นไป นะครับวิดีโอตอนนี้น่าจะมาแล้ว อ่ามาที่ ยู อาร์ แอล วิดีโอ คอแห้งนะครับ มาที่ ยู อาร์ แอล Video นะครับ มาที่ Media Center นะครับ จากนั้นก็คลิกเลือกวิดีโอที่เราอัปโหลดไว้เมื่อกี้นะครับ กดปุ่ม Submit นะครับ โอเค ตอนนี้ก็สินค้าพร้อมที่จะลงขายแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายตรวจเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับ กดปุ่มส่งปึ๊บโอเค จากนั้นไปเช็คสินค้าที่หน้าสต็อกนะครับ การจัดการสินค้าโภคภัณฑ์ โอเคมาแล้วเห็นไหมครับ มีตัวเลือกมีราคาสต็อกสินค้านะครับ คะแนนเนื้อหายอดเยี่ยมนะครับ คะแนนเนื้อหายอดเยี่ยมนะครับ มันมีผลต่อการค้นหาของลูกค้านะครับสำหรับวิธีการลงสินค้าใน Lazada นะครับ ให้ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องหน่อยนะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมีเทคนิคหรือวิธีการอะไรนะครับ ที่ผมลองแล้วมันได้ผลนะครับ ก็จะเอามาบอกต่อนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ